สวัสดีทุกคนวันนี้เรามาอยู่ในสนามรบกันนะครับตอนนี้เราอยู่ในสนามรบอะไรวะเนี่ยแต่ไหนที่ที่เราต้องไปคือฝั่งนู้นเหรอ ไหนขอไปดูหน่อยขอไปดูหน่อย อ๋อนี่เราจะต้องยึดพื้นที่ทุกคนอันนี้คือฝั่งเรานะผมใส่อย่างนี้เลยได้ปะเออมาดิ ไหนวะไม่เห็นใครเลย ผมต้องลงไปตรงนี้ครับ วิ่งก่อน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 ไปดูหน่อยว่าข้างข้างหน้ามีใครเอ้าไม่ใช่อะไรเนี่ย อ๋อกลับไปข้างหน้านะผิดทางนะทุกคน มีแมปให้ดูไหมมีแมปให้ดูด้วย คือเรามาทางนี้ไม่ได้เหรอ หรือว่าข้างหน้านั้นคือที่เราต้องยิงด้วยอ๋อนี่ไงพวกนี้นี่ไง ไปดิเอื้อไปก่อนหนึ่งผม ยังไม่ทันจะเล่นเลย อ๋อนี่ทุกคนมีให้เลือกนะว่าเราจะเล่นอะไรอืมอ่า rifle ดีกว่า Rifleman ไหนขอดู Rifleman หน่อย Rifleman มีคนเล่นไปแล้วว่างั้นเราเป็นทหารธรรมดาก็ได้ไปอะทหารธรรมดา ทหารธรรมดาครับมา โอ้แล้วเกิดอย่างไกล แล้วเกิดอย่างไกลไอ้มันคุยอะไรกันวะเนี่ยโอ้ยทางไหนวะ เราต้องไปทางไหนวะโอเคใหม่ ใหม่ทุกคน ผมจะลองไป ยิงแบบของแท้ดูนะ ยิงแบบของจริง อยู่ไหน ขอดูโอ้โห ระเบิดเข้าหน้า แต่โชคดีไม่เป็นอะไรมาแล้วนั่นอ้วนไงมาแล้วทุกคน เพียบเลย เห็นไหม โอ้ยมันมันยิงโดนผมอะได้ไงวะ ไปดิหนึ่งโอ้โห ผมต้องไป defend ตำแหน่งดีไว้ทุกคนตอนนี้ผมกำลังจะเข้ามาแล้วโอ้โห โอ้ my god ตอนนี้ผมดูเดือดจัดไหน ขอดูหน่อย อยู่ไหนวะนี่ไงมาแล้ว ไปดิหนึ่ง หนึ่งตัวไม่โดนวะ ไม่โดนได้ไงวะ ไหนโอ้แล้วใส่กระสุนนานจัด ใส่กระสุนนานจัดนี่ไงโอ้ยังไม่ทัน ยังไม่ทันจะวิ่งเลย สิ้นก่อน มาแล้วครับ ไหน อยู่ไหน หัวไปดิหัวแตกไปดิมาดิใส่กระสุนเต็มตัว เต็มตัวให้พร้อมอุ้ยมันมันมาไวจังวะผมต้องหลบก่อนทุกคน หัวแตกไปหนึ่งอุ้ยไม่โดน ไม่โดน ยังรอดยังรอดลุกขึ้นมาทหาร ลุกขึ้นมาทหาร อะไรเนี่ยมันบอกว่าเรากำลังโดน ชิบหายแล้วทำไมผมรู้สึกว่าผมเจ็บวะ ลุกได้ไหม ลุกไม่ได้วะ ลุกดิเพื่อน ลุกขึ้นมา ทำไมตอนนี้เรารู้สึกว่าเหมือนเรากำลังจะโดน บุกเข้ามาเรื่อยๆทุกคน ตอนนี้เราจะต้องเข้าไปกันไว้ไหนวะผมยังไม่เห็นพวกมันสักตัว คือเมื่อกี้ยิงไปหนึ่งตัวก็คือยิงไปโดนได้ไงก็ยังไม่รู้เลย ไหนขอดูหน่อย โอ้มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะอันนี้เอียงได้ไหมเอียงซ้ายไม่ได้เหมือนเห็นแล้วเห็นแล้ว หัวหนึ่งตัวไม่โดนว่ะ ไม่โดนว่ะมันเข้ามาแล้วทุกคน มันต้องเล็งก่อน มันเข้ามาแล้ว มันเข้ามาแล้ว ตายดิ ตายไหม เจ็บอะพูดเลยไม่ตายก็เจ็บอะ โอ้โหแล้วมันยิงดูมันยิง ดูมันยิง มาดิเห็นแล้วเห็นหัวแล้ว เห็นเห็นหัวมันยิงยากจัด โอ้โหยิงยากจัด ไหนมา มา ผมเห็นแล้วทุกคน ผมเห็นแล้ว ออกหัวมาดิ โป้งเรียบร้อยไปก่อนหนึ่ง ไปก่อนเลยหนึ่งไงได้ไปก่อนหนึ่งหัวทุกคน ผมต้องเข้าไปชิดมากกว่านี้เพื่อให้โจมตีได้ง่ายขึ้นเห็นแล้ว เห็นอีกหนึ่งแล้ว มันมันโอ้โหมัน มันเล็งยากจัดเลยอ่ะ ไม่นะทุกคนเราต้องเราต้องป้องกันไว้ได้ เราต้องป้องกันไว้ได้ตอนนี้เรากำลังโดนโจมตีฐานที่สี่แล้วทุกคน ฐานสี่เรากำลังโดนคุกคาม ฐานสี่เรากำลังโดนคุกคามมีระเบิดไหม มีระเบิดปะ ไหนวะมาดิ เดี๋ยวครับ มา เห็นหรือยัง ไม่เห็นใครเลย มันเข้ามาแล้วไปก่อนหนึ่ง แต่กระสุน <coughs> ใส่กระสุนแล้วเพื่อนโอ้โห ใส่กระสุนแล้วเพื่อนไปก่อนหนึ่งโดนเก้าสิบ โอ้ยมืดหน้ามืดตามัวเห็นแล้วโอ้โหเจ็บเลยทุกคน ไปอีกหนึ่งมาดิเริ่มคุ้นเคยเริ่มคุ้นเคยเริ่มคุ้นชิน มาครับ ผมตอนนี้ผมจะยืนหยัดจากตรงนี้ให้ได้นานที่สุดมีคนเล็งผม มีคนเล็งผมไม่นะซ้ายมา ซ้ายก็มาขวาก็มาไอ้ป้าเอ้ย โอ้โหโดนไปก่อน มันโหดกันจังวะรอบนี้เราขอเปลี่ยนเป็นไรเฟิลบ้างดีกว่าดูที่ไรเฟิลมันจะ ไรเฟิลมันดีกว่าเมื่อกี้ยังไงวะ ไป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 รอบนี้ รอบนี้แหละโอ้โหมันยิงกันเดือดจัด มันยิงกันเดือดจัด เฮ้ยมันเข้ามาแล้วนี่หว่า เฮ้ยมันเข้ามาแล้วทุกคนไอ้ป้าเอ้ย มันเข้ามาแล้วมันแทงทหารเราเพื่อนเรา เรียบร้อยไปหนึ่งตัวมาดิ มาดิ ใส่กระสุนใส่กระสุนเร็วๆหน่อยพี่ ใส่กระสุนเร็วๆหน่อยผมเห็นหัวมาแล้วครับ เห็นหัวมาแล้วครับมา มา ผมต้องวิ่งครับผมต้องวิ่งผมต้องวิ่ง โอ้แล้วใครมันโดนยิงวะเนี่ย มันบอกให้เราวิ่งกลับไปข้างหน้า มันบอกให้เราวิ่งไปไหนอะบอกให้เราวิ่งกลับไปทุกคนเพราะว่าตอนนี้เรากำลังโดนโจมตี เราต้องกลับไปตั้งหลักก่อน โอเคเรากลับมาตั้งหลักแล้วทุกคนมา ไหนไหนมาสิ มาสิ มาสิมาหน่อยมาสิมาหน่อยไปก่อนหนึ่ง แตกศูนย์ก่อน แตกศูนย์ก่อน เรากำลังจะโดนโจมตีไปแล้วทุกคนเราจะกำลังจะโดนหมดแล้ว หัวดิไงสี่สิบหก แต่ไม่เจ็บ สี่สิบหกแต่ไม่เจ็บผมเห็นแล้วหนึ่งเห็นแล้วตรงนั้น จะยิงให้ได้มาดิ มองไม่เห็นอะไรเลยวะ มองไม่เห็นอะไรเลยครับ ขอโทษครับมองไม่เห็นอะไรเลยลูกพี่ ไปก่อนหนึ่งเออ ตอนนี้เราโดนเราโดนบุกมาไกลจัดเลย หายแล้วทุกคน เรากำลังโดนโจมตี อีกไม่นานมันจะเข้ามาที่ฐานเราทุกคนโอ้โหแล้วแล้วคือมันยิงยากมากเกมนี้มันยิงยากกว่าแบบที่เคยเล่นน่ะ ยิงยากกว่าที่เคยเล่นน่ะมาดิ ตรงนี้แหละผมว่ามุมอร่อยตรงนี้มา ผมว่ามุมอร่อย มุมอร่อยชัวร์ ไหน ขอลองหน่อย ขอลองหน่อยมุมอร่อย ผมว่าผมเบี่ยงขวาดีกว่าไปเบี่ยงขวา มันเล็งมันเล็งยากเหรอเนี่ยเกมเนี่ยทุกคนทำเล่นนะ เล็งยากจัดเลย อุ้ยมีคนยิง มีคนยิงมีคนยิงอ้าย คนยิงอ้ายว่ะไหนมาดิ เจ็บอะไรล่ะไม่เจ็บเว้ยไม่เจ็บ มีอ๋อมีระเบิดนี่ระเบิดอยู่นี่ทุกคน วางระเบิดแล้ว คือคือระเบิดไปแค่นี้นะ โอ้โหเสียชาติจริงๆไหน เออโดนอีกแล้วอะไรวะผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยทุกคนมานี่คือจุดยุทธศาสตร์ จุดยุทธศาสตร์ทุกคน เห็นแล้ว เห็นแล้วหนึ่งไม่ได้ว่ะจริงไม่โดนว่ะจุดยุทธศาสตร์เรา ต้องลงข้างล่างกันทุกคนมา ไหนมันก็จะบุกมาแล้ว เอาตรงนี้เลยแหละ เอาตรงนี้เลยแหละ เอาตรงนี้เลยแหละสามสิบห้าแล้วคือมันทำไมมันนอนวะมันลุกได้ไหม ลุกดิเพื่อน ลุก ลุกไงวะอ๋อลุกลุกได้แล้วโอเคตัว X ตัว X ถ้าลุกอะ เห็นมาแล้วผมเห็นมาแล้วทุกคนโอ้โหมองไม่เห็นอะไรเลย ผมมองไม่เห็นอะไรเลยไหนวะอยู่ไหนวะ มันเข้ามาแล้วทุกคน โอ้โหกระสุนกระสุนยังไม่ได้เปลี่ยนโทษทีครับพี่ โทษทีครับโทษทีครับไหนอะมาดิเห็นแล้วหนึ่งหัว ไปก่อนหนึ่ง ไม่นะมันเข้ามาแล้วทุกคนมันเข้ามาแล้วโอ๊ย เอาระเบิดแล้ว เอาระเบิดดิ เอาระเบิดดิเพื่อน เอาหยิบสักอันหนึ่งหยิบสักอันหนึ่งเอาระเบิดก็ได้ คว้างระเบิดแล้ว โอ้โหก็คือมันป้องกันยากมากทุกคนป้องกันยากจัดแมปเนี้ย คือมันโอ้โหโจมตีกันไวจัดเลยอ่ะคือแบบโอ้โหแล้วไม่นะเรากำลังจะเสียฐาน A เรากำลังจะเสียฐาน A ทุกคน ช่วยด้วย ช่วยด้วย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 เรากำลังจะเสียฐาน A ไม่นะ ลองดันเข้าไปทุกคนดันเข้าไปให้มันกินเลนแล้วมา มันมาแล้ว ข้างหน้าตัวนึงผมเห็นนี่ไง หัวไปหนึ่งมาดิแต่กระสุนนะเพื่อน ต้องยื้อไว้ ยื้อไว้ให้นานที่สุด จะไม่ให้มันเข้ามา จะไม่ให้มันเข้ามาโอ้โหระเบิดนี่เนาะเห็นแล้ว เห็นแล้วไปไหนละเพื่อน ยื้อไว้ไม่โดนว่ะมันไม่ได้อยู่ที่เดิมว่ะเฮ้ยมันเข้ามาแล้วโอ้โหไวจัด ไวจัดมันเข้ามาแล้วทุกคนใส่กระสุนเร็วๆเพื่อนใส่กระสุนใส่กระสุนเร็วเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วไปอีกหนึ่งสี่สิบสองใส่กระสุนก่อน ใส่กระสุนก่อนอุ้ยไม่มีซ้ายไม่มีทุกคน ซ้ายเราโล่ง ซ้ายโล่งจัดตรงนี้ โอ้โหแล้วเราเรียบร้อยเลยอ่ะแพ้ อ่ะโอ้โหไอ้บ้า ยากจัดเลยอ่ะโอ้โห เรียบร้อย สงครามนี่เราพ่ายแพ้ทุกคน เราได้อันดับสามมาเรตติ้งว่ะดูดิ นี่เราได้อันดับสามเลยนะเพื่อนเรายิงตั้งนาน ได้แค่สาม เศร้าอ่ะทุกคนโอเคทุกคน อู้แต่แบบ map นี้ก็มันอยู่นะทุกคนลองไปเล่นกันได้นะเออ ลองไปเล่นกันได้นะ map เนี้ยถือว่ามันเลยนะ ถ้าใครแบบว่าอยากเล่นแบบแนวสงครามสงครามนี่คือแบบ map นี้เนี่ย ใช้ได้เลยนะอย่าทำเป็นเล่นนะโอเคทุกคนโอ้ยสำหรับ part นี้ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่ map หน้าเดี๋ยวมาหา map หนุกๆให้ดูกันอีกสำหรับวันนี้แฟนนี่พิกาตูทุกคนบ๊ายบายจุ๊บๆ